นะครับพรุ่งนี้
เอ่อ มาสวัสดีจ้า วันนี้มา มา ทำบุญมาลงทานวัดสามงามเจ้าค่ะ โอ้โห คนเยอะมาก คนเยอะมากจ้า ลงทานลงทาน ลงทานวัดสามงาม ดูจ้า คนเยอะมาก อืม ดูโรงทานวัดสามงามกันจ้า บุญกฐินเจ้าค่ะ บุญกฐินนะตอมเอาอะไรอ่ะ
ให้หนูกินไง
อะตอมกินขนมจีนเหรอ
เออ
โอ้โหจ้าโรงทานวัดสามงาม คนเยอะมากจ้ะ มีทุกอย่าง มีกาแฟด้วย โอ้ยมีทุกอย่างเลยจ้า ดู ส่วนมากจะเป็นพม่านะ พม่าชอบทำบุญนะ เยอะเยอะเยอะโรงทานเยอะมากจ้ะ นู่นเห็นไหม น้องเถิกได้อะไรกินน้องเถิก อ่ะ กินกิน เสือขาว โอ้พม่าพม่า พม่าชอบทำบุญเนาะ โอ้โรงทานก็ใหญ่นะ เย็นดีด้วย น้ำมันไม่ลงมา กินน้ำ คนเยอะมากจ้า ทำบุญลงทานวัดสามงามนะจ๊ะ ดูดูโรงทานเขา โรงทานเขาเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นพม่านะ
เทเลย
จ้า ขนมครกก็มี
เอาพวกไหมแค่เผ็ด
ขนม ฮะ เออเอาแม่ตอม อ๋อ พระยังไม่
แค่นี้กินแล้วก็เลย
ถวายพระก่อนจ้า พระออกมาข้างนอก น้ำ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  เยอะเยอะเยอะ ตามเอาน้ำไหม
น้ำน้ำน้ำเลย ไปเลยพนักงานเสิร์ฟน้ำนี่
มา พนักงานเสิร์ฟมีอยู่มือเดียวเด้อ เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำ น้ำจ้าน้ำ
เอาลูกมา
อ่ะเอาเดียวพอไม่มีมือถือแล้วเรา
ไม่มีน้ำ
ขอหลอดหลอดนึง หลอด
มันใส่พริกกี่เม็ดคะเนี่ย
ไป
ไป ออก ออกจากโรงทาน โอ้วัดเขาใหญ่อะเนาะ นี่เพิ่งมาคิดว่าวัดเล็กๆโอ้เสี่ยงโชคจ้าเสี่ยงโชค ใครอยากเสี่ยงโชคบ้าง ไม่สนใจเหรอ โชค
ว่าไงคะ
<laughs> เอ้า โชคอยู่นี่ใช่ไหม
มาทำอะไรเนี่ย
อะ <laughs> มาทำบุญ เลขอะไรอ่ะเลขอะไรเด็ดอ่ะ
บอกจะเพิ่งกลับเด้อรอดูยอดกฐินก่อน
หืม เลขอีหยังดี
ฮะ
โอ้แผงเบ้อเร่อเลยเนาะ อันนี้ก็มี เสียงโชคเสียงโชคเอาเลขอะไรดี ดูก่อนดูก่อน เลขอะไรเลขอะไรหนอ
อยู่ที่
เลขอะไรดังอ่ะ อะไรนะเจ็ดสามเจ็ดเหรอ
ฮะ
เลขอะไรนี่
ไปแล้วเราเดินดูใหม่
เดี๋ยวดูก่อน
นะ
อ้าวไม่เอาเลขเด็ดกันบ้างเหรอ
ไป
เลขเด็ด
ยังไม่ได้อันนี้เลย
เอาเลขอีหยังดี
พี่จอยได้ยัง
ยังเลย
เอาไม่ไปดูนะ
เอาเลขอะไรอ่ะ
ฮะ
วันนี้เรามาวัด เอาเอาเอาเลขอีหยังเนาะ เก้าเหรอ วัดต้องเก้า <laughs> ตีด้วยตีด้วยตีตัวเลขด้วย
วาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ยงโชคเสี่ยงโชค
ห้า
มาวัดต้องมาเสี่ยงโชค
ไม่ใช่ห้า
เสี่ยงโชคด้วยท่านผู้ชมดูดิ โห มุมนี้มุมเสี่ยงโชค พ่อค้าเลขอะไรที่มัน
ศูนย์ห้า
เลขสวยๆนี่
จะเอาเลขอะไรเป็นสวยทุกเลขเลยล่ะ
ท่านเดียวนะ
<laughs> เลขไหนหนอที่จะออก อ่า
ใบเดียวได้ปะ
ร้อยสิบบาทนะ
เอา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 
ใบเดียวได้ไหม
เลขอะไรอ่ะเสียข่าว เอา อืม อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายนี้ก่อน เสี่ยงโชคซื้อมาเยอะแล้วไง เลยไม่รู้จะเอาเลขไหนเออ
ถาม
วัดก็สวยอะวัดก็สวยอะ เนาะวัดสวยมาก
ไม่เหมือน สี่สิบปีที่แล้ว
วัดก็สวยอะ
เป็นนักสร้างบารมีชั้นเยี่ยม
สวยสวยสวย วัดสามงามเจ้าค่ะวัดสามงาม สวยบ่
โยมท่านใดที่จองพระภาพนะ จะมีเป็นกรองให้โยมนะมารับผ้าไตรเลยโยมนะที่
มาทำบุญกฐินกันจ้า
ยังได้ผ้าไตรนะโยมนะ มารับผ้าไตรเลยก่อนนะ
ยินดีต้อนรับเห็นไหมเนาะ
ก่อนที่จะได้กล่าวคำถวาย
วัดสามงามเจ้าค่ะ
เจริญพรเจ้าภาพที่จองเป็นเจ้าภาพร่วมกฐิน
โบสถ์สวยมาก
ได้รับผ้าไตร
สวยบ่สวยบ่
บริวารกฐินจากท่านเจ้าอาวาส
คนก็เยอะเนาะ
ใส่ชุดกี่ไปด้วยเนี่ย
วิวก็สวย
โดยที่เราจะนำผ้าไตรนั้นมาอุ้มถือเอาไว้
ถวายผ้าไตรแล้ว
ประดุจดังว่าเราประคองใจของตัวเอง
โอ้ยต้นโพก็สวย นะ วัดสวยมากเจ้าค่ะ
อาโยมนะที่ที่จองเจ้าภาพอ่ะที่ถวายผ้าไตรแล้วยังยังไม่ได้ผ้าไตรนะโยมนะมารับผ้าไตรไปก่อนเลย
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเจ้าค่ะเดี๋ยวไป ทำบุญก่อนจ้าแค่นี้ก่อนเด้อ โบสถ์วัดสามงามสวยอ่ะ
ขอใช้เสียงนี้
แค่นี้ก่อนจ้า
แนะนำทานบดีทุกท่าน
เดี๋ยวดูส่องดูสวยป่ะ
ว่าท่านใด ที่มี
สวยป่ะอืม
กุศลและเจตนาที่ดีจองเป็นเจ้าภาพ
อืม แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า
กฐินบริวาร ได้มารับผ้าไตรนั้น